โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันแล้วก็กลับมาพบกันกับเกม Roblox ไอชื่อมันมีชื่อว่า Halloween Area 51 นะครับผม อะไรนะอันเนี้ยไม่ต้องสนใจผม <laughs> ปิดไปเลยดีกว่า แล้วผม เมื่อ part ที่แล้วนะผมได้เล่น map หนึ่งไปนะครับนั่นก็คือ part ที่แล้วนะผมตามหาเจ้ารัชนะผมเมื่อ part ที่แล้วผมตามล่าก็เจอ มีนี่นะครับผมก็คือชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะน่าจะเป็น Siren Head แล้วก็เจอเจ้าไอแล้วก็มี Green มี Orange มี Red แล้วก็มีเจ้า Blue นะฮะ แล้วก็เจอเฟรดดี้เจอฟาป้าเจอโซนิก.exe แล้วก็เจอคูเปาดี้แล้วก็เจอ เบนดี้แล้วก็เจอเจ้าเชรคไปแล้วหรือยังผมจำไม่ได้ อันนี้ผมน่าจะเจอเจ้าบลูแล้วนะฮะแล้วก็จะมีเจอแกรนนี่ก็เจอแล้วพิกกี้ก็เจอแล้วก็มีสเลนเดอร์แมนยังไม่ได้เจอนะฮะ มัมมี่ลองเล็กก็เจอครับแล้วก็ไอ้นี่ยังไม่ได้เจอด้วยเจนนี่อะไรนี่ก็ไม่ได้เจอนะฮะ เจฟ the Killer ก็ยังไม่ได้เจอนี่ก็ยังไม่ได้เจอแล้วก็ที่เหลือก็ผมก็เจอเจ้านี่แล้วนะฮะแต่แล้วบ๊อบบี้ก็เจอแล้วเฟบี้ก็เจอนะฮะแล้วก็ ไมเคิลแจ็คสันนี่ผมยังไม่ได้เจอนะนี่ใช่ไหมไมเคิลแจ็คสัน แล้วก็เจ้ารัชนะผมก็ยังไม่ได้เจอโอเคเดี๋ยวเราจะไปตามล่ากันต่อ ไปกันเลยฮะไปกันเลย จะทำแบบว่า โอ้โหจัดซุ้มปาร์ตี้ฮาโลวีนซะนะ ซะแบบว่าได้อยู่นะฮะจัดปาร์ตี้ซุ้มฮาโลวีนเตรียมพร้อมนะฮะ เจ้าตัวนี้เราเจอแล้วไม่ใช่เหรอ จะไม่ผิด อุ้ย อุ้ย เขาไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ไม่ทำอะไรเราอ่ะ โอเคครับเจ้านี่มันคงไม่ทำอะไรเรา เฮ้ย pumpkin จะใช่แน่ๆเลย มันน่าจะเป็น award อะไรก็ได้นะฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรเอ้ย Open Face Changer อ๋อเราสามารถเปลี่ยนหน้าได้นะอุ้ย โอบันก้า เฮ้ยมันทำอะไรเราไหมอ่ะอุ้ยเจฟ ทำอะไรเราไหมอ่ะลองเดินไปใกล้ๆดูดิไอ้เจฟกูว่าเจฟต้องมาฆ่าก็แน่ๆว่ะ โอบันก้าทำอะไรเราไหมวะ คงไม่มั้งใช่ไหม เฮ้ยจริงๆจริงๆด้วยอ๋อไม่ทำอะไรเราฮะ นี่ไงเพชร TH อะไรอะไรไม่รู้อะไร Next Board Award แล้วก็เจฟด้วยกูต้องแต่งตัวเจฟ เจฟไม่ทำอะไรกูเนี่ยได้เจฟ เจฟไม่ทำอะไร เจฟมึงผลักโบบันก้าสลมเลย ขึ้นมาได้นะฮะโบบันก้าก็ถึงลุกก็ลุกมาได้นะครับผมตอนนี้ผมควรที่จะต้องวิ่งหนีไอ้เจฟแล้วนะฮะ วิ่งวิ่งวิ่งเลยนะ เสียวจริง เฮ้ยวันนี้เราก็ จุกก่อนนะฮะ เราจะหาอะไรมาจุกที่สามารถจะจุกได้นะฮะ เฮ้ย game pass เพื่อนผมไม่ไปเอามาจากไหนวะไอ้พรมพิเศษเฮ้ยเรามีพรมนี่เราคงหนีไอ้เจฟได้แล้วแหละ เจฟจัดการเจ้าเบคอนนี่ที นะ ขอบใจ เฮ้ย เฮ้ย ติดไปด้วยคน เฮ้ย Siren Head เราเคยเจอไปเฮ้ยมันเจอไปแล้วไม่ใช่เหรอเราเจอไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงเสื้อแดง โอ้โหหน้าตาโคตรโคตรน่ากลัวเลย Red Dress Girl นะครับผม เจฟ หยุดตอนแล้วเฮ้ย ฮักกี้ฮักกี้วักกี้ฮักกี้วักกี้ช่วยฉันด้วยฮักกี้วักกี้ช่วยด้วยเอ้ย เอ้ฮักกี้วักกี้ killer นะฮะ เราน่าจะ กี้วักกี้ช่วยตั้งแต่แรกนะ ว่าผมน่าจะบอกให้ฮักกี้วักกี้ช่วยเราตั้งแต่แรกแล้วนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่าฮักกี้วักกี้จะช่วยเราหรือเปล่านะ อันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่2นะฮะ ไม่เคยเข้าทางนี้มาก่อนเลยนี่หว่า มันจะไปทางไหนอ่ะกัน โอเคโอเค โอ้ย ลง โอ้ย ขึ้นดีขึ้นยังไง มันขึ้นไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ย เอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย เจอ อย่ามาฆ่ากูนะเว้ย โอ้โอ้ อ๋อ PTH1 Spooky Floppa อ๋อเจอ Spooky Floppa แมวป่าแมวป่า แมวป่าผีสิงเปล่าฟะนะฮะ เฮ้ย อันนี้มีช่องด้วยตรงไหนวะอ๋อเนี่ยไอตรงเฮ้ย ที่เรามาเจอเจ้าเชรคอยู่ตรงข้างล่าง จำได้อยู่นะ เราจะมาดูต่อนะครับว่า มีอะไร อุ้ย ภารกิจ โอเค ถ้าจำไม่ผิดนะเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มาเจอ มันก็จะมีรูไอช่อง ไม่รู้สิ ใช่เนี่ยมันเป็นทาง เนี่ยมันเป็นทางสองเลยครับ เดินไปทาง อุ้ยโซนิก ฆ่าใช่ไหม เกือบตาย เกือบตายคุณผู้ชมเกือบตายจริงๆอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครอะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ไม่ทำอะไรเราเหรอ อะไรอะ เฮ้ย โอ้ยอ๋ออ๋อนี่ไง PTH1 R U Woki ไมเคิลแจ็คสันนะผมเจอไมเคิลแจ็คสัน อะไรอะไรไม่รู้นะ R U Woki ที่ไมเคิลแจ็คสันจะร้องอ่ะท่อนไอเพลงอะไรวะ Criminal Smooth อ่ะไอเดนิทบูกิใช่ไหม ใช่ไหมมันจะร้องว่าไอเดนิทบูกิอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ตุ้ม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 อะไรนั่นน่ะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เมื่อกี้โซนิกตอนอีฆ่าโคตรโหด ฆ่าขาโคตรโหดเลยโดนตบทีเลือดเกือบลดเกือบตาย เกือบตายนะฮะรอดไปอย่างปาฏิหาริย์นะฮะ ถ้าแน่นอนครับเมื่อกี้ผมได้ก็เจอไมเคิลแจ็คสันนะเมื่อกี้มันบอกว่ามันไม่ได้บอกว่าไมเคิลแจ็คสันมันบอกว่า A U Woki อะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ไมเคิลแจ็คสันร้องอ่ะเอเจดิวูกิอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอ้ย ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว วิ่ง มันใกล้เข้าแล้วมันใกล้เข้าแล้วมันใกล้เข้าแล้วเอ๊ะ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  เฮ้ย เกือบแล้วคุณผู้ชมเกือบแล้ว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  โอ้ยังหาเจ้ารัช เรายังหาเจ้ารัชไม่เจออีกนะฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้ว่าเจ้ารัชมันอยู่ไหนนะฮะ ห้องนี้เปล่าหรือว่ายังไง ไม่มีนะฮะ หรือว่ามันอยู่อีกห้องหนึ่งนะ อันนี้ Among Us นะแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะ เอ๊ะเฮ้ย อ๋อเพื่อนเรานี่เองนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับ map มันก็น่าจะมีประมาณนี้ผมก็โอเคคุณผู้ชมครับ map มันมีประมาณนี้ผมก็โอเคครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะผมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเคผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับ